Did you know คุณรู้หรือไม่
คุณนายตกลงไปงานเหรอ
ไปสิคุณขอขออนุญาตใส่ถุงน่องหน่อยนะคะ
งานนี้ต้องใส่ถุงน่องด้วยเหรอ
เขาบอกว่ามันเป็นงานเต้นระบำก็ต้องแบบว่าใส่ให้มันแบบว่าให้เกียรติเจ้าภาพหน่อย
เบาๆเบาๆนี่มีอยู่คู่เดียวนี่จะมาใส่อย่างนี้มันขาดทำไงเล่า
ใช่ ทำไมอ่ะถอดของเราทำไมใส่ยากนะเธอ
ถอดก่อนถอดก่อน ท่านผู้ชมค่ะท่านผู้หญิงทั้งหลายด้วยนะคะคุณนิ่มด้วยคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังนิดนึงนะคะ Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้จะบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องใช้ถุงน่องบ่อยๆอย่าทำแบบคุณนิ่มนะคะ
อืม อ้าว
เอามาจากซองแล้วอย่าเพิ่งใส่เลย
แล้วคุณผู้ชมคะแล้วถอดมาจากซองแล้วเนี่ยเราต้องไปแช่น้ำก่อนเหรอคะ
ไม่บอก เกือบถูกนะเกือบถูกแล้วก็เป็นหนึ่งวิธีด้วยวิธีที่จะทำให้ถุงน่องใช้ได้นานแล้วใช้ได้ทน
ค่ะ
เป็นยังไงติดตามในช่วงหน้า Did you know คุณรู้หรือไม่แต่ว่า
นิ่มดูด้วยนิ่มดูด้วยเพราะนิ่มไม่รู้เดี๋ยวตามไปดูด้วย
ใช่ใช่อย่าเพิ่งใส่
Did you know
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ถุงน่องอยู่เป็นประจำคุณก็คงจะทราบดีค่ะว่าปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่เราใช้ถุงน่องคืออะไรใช่แล้วค่ะ ถุงน่องที่เราใส่มักจะใช้ได้ไม่นานเพราะว่ามันชอบขาดแล้วก็รันวันนี้รายการ Did you know คุณรู้หรือไม่ขออาสานำเสนอวิธีป้องกันและแก้ปัญหาถุงน่องรันค่ะสิ่งแรกที่เราทำได้เลยก็คือเรื่องของการเลือกซื้อถุงน่อง ควรเลือกซื้อถุงน่องที่ไม่ได้ทำจากไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ควรจะมีส่วนผสมของเส้นใยสแปนเด็กหรือว่าไลคราอยู่ด้วยเพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่นดีทนทานและง่ายต่อการดูแลรักษามากกว่าหลังจากที่คุณซื้อถุงน่องมาแล้วก็อย่าเพิ่งใส่นะคะสิ่งที่เราต้องทำเพื่อป้องกันไม่ให้มันรันก็คือเอามันไปแช่ในช่องฟรีซค่ะฟังดูแล้วแปลกแล้วก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ เริ่มจากการเอาถุงน่องที่เพิ่งซื้อมาลงไปแช่ในน้ำเปล่าจนเปียกทั่ว บีบน้ำออกเบาๆพอหมาดจากนั้นก็เอาไปใส่ในกล่องพลาสติกหรือว่าถุงซิปล็อก แล้วก็นำไปแช่ในช่องแข็ง รอจนมันแข็งแล้วก็เอาออกมา ปล่อยให้มันละลายไปเอง จากนั้นก็เอาถุงน่องไปตากให้แห้งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ถุงน่องที่ได้จะลื่นได้น้อยลงแล้วก็มีความเหนียวมากขึ้น การที่ถุงน่องรันง่ายก็เป็นเพราะว่าถุงน่องทำมาจากไนลอนซึ่งเป็นส่วนประกอบหลัก เส้นใยของมันมีความลื่นทำให้ถุงน่องขาดง่ายแต่การที่เราเอาถุงน่องไปแช่เย็นความเย็นจะทำให้เส้นใยนั้นหดตัวแล้วก็เหนียวขึ้นค่ะแต่ถ้าเกิดถุงน่องที่คุณใส่ขาดเป็นรูเล็กๆวิธีง่ายๆที่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือ นี่เลยค่ะยาทาเล็บแบบใสหรือว่าสเปรย์ฉีดผมแต้มหรือฉีดลงไปรอบๆรูที่ขาดก็สามารถทำให้ถุงน่องหยุดรันได้ชะงักแล้วล่ะค่ะ ก็เรียบร้อยสำหรับการสวมใส่ไปงานปาร์ตี้คืนนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวถอยอีกนิดนึงนะคะ
ได้เลย ดูอะไรคะ
เล็บของเธอเนี่ยคุณนาย
อ้าวฉันนึกว่าเธอจะดูแหวนฉัน
เล็บเนี่ยต้องระวังนะคะ เพราะว่าเล็บคมเนี่ยมันจะไปืเกี่ยวถุงน่องเวลาเราใส่
อ ม
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง คือเธอไว้เล็บยาวได้
ใช่
ฉันไม่ได้บอกให้เธอไว้เล็บสั้น
อ๋อฮะ
นะคะ แต่ว่าเวลาใส่ต้องระวังอย่าให้เล็บไปเกี่ยวแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ นิ่มว่าแล้วไอ้เวลาที่ถุงน่องนิ่มขาดเนี่ยสงสัยจะเป็นเรื่องของเล็บด้วยไม่ระวังด้วยแล้วไม่เข้าใจว่าถุงน่องมันมีธรรมชาติเป็นยังไง
เราไม่เข้าใจด้วยว่าถุงน่องใช้ได้หลายครั้ง
นั่นน่ะสิคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวต้องปล่อยคุณนายนิ่มไปงานปาร์ตี้แล้วนะ เราลารายการเลยเนาะ
ค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้ Facebook Twitter อีเมลจดหมายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่